สวัสดีเช้าวันใหม่ใส่ใจภาวนาพี่น้องวันอังคาร ยี่สิบเจ็ด พฤษภาคม สองพันยี่สิบห้า วันนี้เป็นเรื่องราวของนักบุญออกุสตินแห่งแคนเทอร์เบอรีพระสังฆราชนะครับ ก็มีประวัติของท่านก็น่าสนใจนะครับ ก็มันเราก็ไม่ค่อยคุ้นหรอกแต่ว่าก็เป็นประวัติที่เราน่าจะสนใจและก็น่าจะมีความรู้เรื่องนี้ด้วยเหมือนกันนะครับ นักบุญออกุสตินแห่งแคนเทอร์เบอรีราวต้นคริสตศตวรรษที่หกวันที่ ยี่สิบหก พฤษภาคม คศ หกร้อยสี่นะครับ ท่านเป็นนักพรต โรมันคาทอลิกคณะเบเนดิกตินต่อมาได้รับแต่งตั้งเป็นอาร์คบิชอปแห่งแคนเทอร์เบอรีองค์แรกเมื่อปีคศ ห้าร้อยเก้าสิบแปด และถือว่าเป็น อัครทูต เพื่อชาวอังกฤษและเป็นผู้วางรากฐานของศาสนาคริสต์ในอังกฤษ นักบุญออกุสตินเป็นรองอธิการอารามในกรุงโรม เมื่อสมเด็จพระสันตะปาปาเกรกอรีที่หนึ่งเลือกท่านให้เป็นผู้นำในการเผยแผ่ศาสนาในปีคศ ห้าร้อยเก้าสิบห้า ในบริเตน โดยมีจุดประสงค์ที่จะชักชวนให้เอนเทนเบิร์ตแห่งเคนต์เปลี่ยนมานับถือคริสตศาสนา การที่ เลือกเคนต์คงเป็นเพราะตั้งอยู่ใกล้หลายราชอาณาจักรที่นับถือศาสนาคริสต์ในกอลและเอเทนเบิร์กเสกสมรสกับเจ้าหญิงเบอร์ธา ซึ่งเป็นคริสตศาสนิกชนและหวังว่าจะมีอิทธิพลต่อพระสวามีบ้างก่อนที่จะเดินทางไปถึงเคนต์กลุ่มมิชชันนารีก็อยากจะหันหลังกลับ แต่พระสันตะปาปาเกรกอรีก็ทรงยุให้เดินทางต่อไปในที่สุดปีคศ ห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด นักบุญออกุสตินก็ขึ้นฝั่งอังกฤษ ที่เทเนตและเดินทางไปเมืองหลักคือแคนเทอร์เบอรีในที่สุดเอเทนเบิร์กแห่งเคนต์ก็ยอมรับคริสตศาสนาและทรงอนุญาตให้มิชชันนารีเผยแผ่คำสอนอย่างเสรีและพระราชทานที่ดินให้ก่อตั้งอารามนอกกำแพงเมือง ออกัสตินได้รับแต่งตั้งให้เป็นบิชอปแห่งอังกฤษและได้ทำการเปลี่ยนศาสนาให้แก่ข้าราชการสำนักหลายคนและได้ทำการเปลี่ยนศาสนาให้กับผู้ที่เข้ามาร่วมพิธี วันคริสต์มาสในคศ ห้าร้อยเก้าสิบเจ็ด เป็นจำนวนนับพัน ในปีคศ หกร้อยหนึ่ง สมเด็จพระสันตะปาปาเกรกอรีที่หนึ่งก็ทรงส่งมิชชันนารีมาสมทบในการพยายามที่จะชักชวนให้บิชอปชาวเคนต์ ยอมรับอำนาจของออกัสตินแต่ก็ไม่สำเร็จ ในปีคศ หกร้อยสี่ ก็มีการตั้งบิชอปคาทอลิกขึ้นทั้งที่ลอนดอนและที่โรเชสเตอร์และมีการก่อตั้งสถานศึกษาเพื่อฝึกหัดบาทหลวงและมิชชันนารีหรือว่าบันเนนนะชาวแองโกลแซกซันและหลังจากนั้นออกัสตินก็มีส่วนในการจัดตั้งลอเรนซ์แห่งแคนเทอร์เบอรีให้สืบอำนาจต่อออกัสตินถึงแก่กรรมในปีคศหกร้อยสี่นั่นเองนะครับนี่ก็เป็นประวัติย่อๆของท่านเราจะเห็นว่าท่านก็เป็นมิชชันนารีนะครับเดินทางไปจากกรุงโรม โดยพระสันตะปาปาเกรกอรีที่หนึ่งก็ มอบหมายหน้าที่ให้ไปประกาศ ศาสนาประกาศข่าวดีที่อังกฤษนะครับและท่านก็ได้ทำหน้าที่ของท่านนะครับที่ได้รับมอบหมายนั้นอย่างดีเราก็ทราบในประวัติที่เราได้ยินได้ฟังสักครู่นี้นะครับฉะนั้นพี่น้อง ชีวิตเนี่ยที่บอกแล้วชีวิตของนักบุญชีวิตของผู้ศักดิ์สิทธิ์เนี่ยก็มีหลายรูปแบบบางคนก็เป็นมิชชันนารีทิ้งบ้านทิ้งช่องข้ามน้ำข้ามทะเล ไปประกาศข่าวดีต่างๆในประเทศของเราก็เหมือนกันใช่ไหมเราก็มีบรรดามิชชันนารีไม่ว่าจะสมัยตั้งแต่ สามร้อยห้าสิบปีมาแล้วนะจะเป็นคณะเยซูอิตจะเป็นคณะอะไรก็ตามที่เข้ามา ตั้งแต่สมัยกรุงศรีอยุธยานะครับมันก็ผ่านมาเรื่อยๆนะจนกระทั่งถึงสมัย กรุงรัตนโกสินทร์คือสมัยยุคของเราเนี่ยเราก็มาสมัยของเราก็มีคณะนักบวชต่างๆที่เป็นมิชชันนารีและปัจจุบันก็ยังมีอยู่นะครับก็เดินทางเข้ามาและก็มาเพื่อจะได้ประกาศข่าวดีแห่งความรักของ พระเป็นเจ้า ที่มีต่อมนุษย์ทุกคนนะครับ แน่นอนที่สุดการประกาศข่าวดีของเรานั้นไม่ได้หมายถึงการไปบังคับ ขู่เข็นหรือว่าไป ซื้อตัวมาไป ให้เขารู้จักพระเป็นเจ้าแล้วก็แจกข้าวแจกของอะไรเป็นสิ่งล่อใจแล้วคงไม่ได้ทำแบบนั้นนะครับแต่ว่าเรามาให้เขารู้แล้วเราก็ประกาศถึงองค์พระเยซูเจ้าและส่วนเขาจะได้รับพระพรและความศรัทธาความเชื่อหรือไม่นั้นก็ขึ้นอยู่กับเขากับพระเป็นเจ้าเราเป็นเครื่องมือพวกเราก็เป็นเครื่องมือมิชชันนารีก็เป็นเครื่องมือแต่ว่าต้องเป็นเครื่องมือที่มีคุณภาพพวกมิชชันนารีเนี่ยได้ทุ่มเทได้เสียสละชีวิตของตนแล้วนะครับ ก็มีเขาก็บอกว่าการที่จะไปเป็นมิชชันนารีที่ต่างๆเนี่ยเขาบอกต้องมีพิธีล่ำลาแล้วก็เหมือนกับลาตายเนี่ยไปแล้วไม่กลับแล้วต้องไปประเทศอื่นจะไปแถวแอฟริกาเอเชียหรือไปประเทศที่ ยากลำบากส่วนใหญ่จะเป็นในประเทศที่ยากลำบากผู้ที่ถูกทอดทิ้งอะไรต่างๆเหล่านี้นี่เป็น จิตอารมณ์ก็สืบเนื่องมาจากพระวรสารจากชีวิตของพระเยซูนั่นแหละครับก็คือ มาในโลกนี้เราเกิดมาในโลกนี้เพื่อคนป่วย เราเกิดมาในโลกนี้เพื่อช่วยเหลือคนที่ยากจนขัดสน คนสบายดีไม่ต้องการหมอแต่คนป่วยต้องการเนี่ยเป็นพระวาจาพระเจ้าก็นัยยะเดียวกันเพราะฉะนั้นหน้าที่ของเราทุกคนเนี่ยเราก็เป็นมิชชันนารีด้วยแม้เราจะไม่ได้เดินทางไป ที่ต่างๆเหมือนกับบรรดามิชชันนารีในสมัยก่อนแต่เราก็ต้องเป็นมิชชันนารีเป็นประจักษ์พยานนั่นเองเป็นผู้ที่จะประกาศข่าวดีให้กับบรรดาเพื่อนพี่น้องที่อยู่รอบข้างเราโดยเฉพาะอย่างยิ่งในประเทศชาติของเราซึ่งมีจำนวนคริสต์เพียงประมาณทั้งคริสต์ ทั้งโปรเตสแตนต์ได้นับถือศาสนาคริสต์ประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็เป็นอะไรที่เราจะต้อง ดูแลเป็นอะไรที่เราจะต้องยืนยันแต่เราไม่ได้ไปฟอสหรือว่าไปบังคับหรือไป จูงเขาให้มานับถือศาสนาด้วยวิธีการที่ไม่ถูกต้องแล้วเราได้ชี้แจงได้บอกได้เล่าให้ฟังถึงองค์พระเยซูเจ้า เท่ากับเราไปประกาศข่าวดีด้วยชีวิตด้วยกิจการของเรานั่นเองเพราะนั้นจะเกิดผลดีหรือไม่ดีมากหรือน้อยนั้นพี่น้องขึ้นอยู่กับ การเจริญชีวิตของเรานะครับการเจริญชีวิตจึงเป็นประจักษ์พยานที่ดีที่สุดเป็นการทำหน้าที่เป็นมิชชันนารีเป็นการ ประกาศความรักของพระองค์ประกาศพระเยซูเจ้าที่ดีที่สุดใน ปัจจุบันนะครับแล้วก็ตั้งแต่สมัยไหนมาแล้วนะครับก็ขอให้เราได้มีกำลังเข้มแข็งมีความเชื่อและก็มีความมั่นคงที่จะยืนหยัดยืนยันถึงองค์พระเยซูเจ้าและความรักของพระองค์ ขอพระพรของพระเป็นเจ้าผู้ทรงสรรพานุภาพพระบิดาและพระบุตรและพระจิตหลั่งลงมายังท่านทั้งหลายและดำรงอยู่เสมอเทอญ